ครับสวัสดีครับ เจอกับโหลนคนตะโหมดอีกแล้วนะครับ วันนี้ มากับน้องๆบ๊อบ คนหล่อเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าน้องฟ้าพิโรธครับ นี่ครับบ๊อบ
บอกแพ้ตัวต้น
นู่นน้องฟ้าครับ น้องจ๊ะครับ
ไว้
มาพร้อมนะครับ วันนี้มา เที่ยวในป่านะครับ ร้อน <laughs> มาตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ เสร็จจากกรีดยางแล้ว ขึ้นมา เที่ยวป่าเผื่อ เจออะไรที่มันด่างๆนะครับ
เนี่ยมันดันดันต้องดัน ต้องเด่นนี่ด้วย
เอาเฉพาะนะครับ เฉพาะ
นี่มีอะไรเนี่ย
อากาศร้อนก็จริงนะครับ แต่ว่าลม ลมพัดสบายมากนะครับ
อืม
เป็นกล้วยไม้นะครับ
จำใจได้ได้
มีดอกด้วยนะครับ มีดอก เขาเรียกกล้วยไม้อะไรไม่รู้นะครับ ดอกสวยนะครับ
ตายอันน้อยน้อย เยียดหนังเล่นกับกูดูวันกัน ว่า
สวยนะครับ
น้อยลงไม่กินก็มา
มีหลายต้นนะครับใบมันเป็นมันสวยนะครับ ไม่รู้เขาเรียกกล้วยไม้อะไรนะครับ ผมไม่รู้จักหรอก บางชื่อก็รู้จัก บางบางชื่อก็ไม่รู้ บางต้นก็รู้จัก บางต้นก็ไม่รู้จักนะครับ
ไอ้พวกรถโต
โนอ่อนกันโนไปกูยินว่าเด่น
เยอะนะครับ ใบสวยนะครับ
คือจะเล่นกับวีด้วย
หืม นี่กันได้แต่เรา มี หลังเลย
เดี๋ยว ถ้าเจออะไรแปลกๆจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ
ไม่กู
แล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุก เอฟ ซี นะครับ สองร้อย เกือบจะ สามร้อย ซับแล้วนะครับ ขอบคุณทุก เอฟ ซี ขอบคุณทุกการติดตาม กับโดนคุณตะโบดนะครับ เดี๋ยวถ้าเจออะไรจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับ
กูลำเลยโลไปตามนู่นนั่น
ครับ มัน ตระกูลพลูลมยาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับ ใบลายสวยมากนะครับ มีเยอะนะครับ
ว่าไอ้นั่นพวกเราจริงพวกนี้
ทางบ้านผม
ลุงว่าพวกจริง
สวยๆนะครับ
แต่ว่าลุงว่าพวกกูไม่รู้ว่า
นี่ครับ ยอดอ่อนเขานะครับ
รอได้เลย
สวยนะครับ
กูจะกดน้อย
เยอะนะครับ ในป่าบ้านผมมีเยอะมากของแบบนี้นะครับ หลายชนิด และนี่ครับ ที่เขาเรียกว่า พญาไม้นะครับบ้านผมเรียกว่าขุนไม้นะครับ ต้นพญาไม้นะครับนี่ครับ ต้นแม่ก็อยู่โน่นนะครับลูก ลูกก็หอกหอกออกเยอะมากนะครับ มันเป็นเมล็ดนะครับนี่ครับเมล็ดเขา เมล็ด ในต้นเขานะครับ
นู่นร่างหนึ่งบ่ได้
นี่ครับ ต้นแม่ก็อยู่โน่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ลูกก็ทางนั้นเลยนะครับ ต้นลูก รอยหมูป่านะครับ หมูป่าเยอะครับบ้านผม เยอะมากนะครับ ต้นลูกเขา พญาไม้หรือหรือขุนไม้นะครับ นี่ครับต้นเขา ต้นยังไม่โตนะครับแต่ว่าก็อายุประมาณ สี่ห้าสิบปีได้แล้วมั้งครับ ร้อนครับ ต้นก็ จะเริ่มเต็มโอบนะครับ พญาขุนไม้นะครับ ลูกก็เยอะมากนะครับ แต่เราจะถอนไปปลูกตอนนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะตายได้นะครับเพราะว่า ลม ลมพัดแรงมากเลยนะครับ ลมแรงแล้วก็แรงด้วยฝนหยุดตกมา สองสามเดือนได้แล้วมั้ง แรงมากเลยรอยหมูป่าล้วนๆเลยนะครับ ถ้ายังไงเจออะไรจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ มัน พักเหนื่อยกันนะครับ
ไม่เคยทำคนเดียวกดเลยก็ไม่เลย
สมุนไพรครับสมุนไพร
ผมโคตรบอลนะเจ้ายังจานทิพเรือ อะไร
เอาไป ทั้งใบทั้ง ทั้งรากกินได้หมดนะครับบ้านผมก็เรียก
บอลเป็นอย่างบวกมันผุดตัวกล้าเลย
ชิงดอกเดียวนะครับชิงดอกดอกเดียว
ว่า นั่นน่ะโจ้ได้มาโค้งมาทิ้งตัวกล้าอะไร
หอมนะครับ
ต้องไป
กลิ่นหอมนะครับ หอมคล้ายๆทำพวกเครื่องเทศอะไรพวกนี้นะครับ ต้นเล็กมันนะครับต้นใหญ่ก็มีนะครับ
ขาด่างขาด่าง
แต่ ไม่เห็นนะครับแถวนี้
ที่ได้ด่างที่เก้า
ด่างเรื่อง
เส้นเส้นเป็นเส้นถูกไหม
อ๋อเราเลือกจังไว้
ไม่
เส้นเป็นเส้นสลับเกี้ยวสลับเกี้ยวเป็นเส้น
เรื่องของเรื่องที่ไม่พอเรื่องของ
เรื่องอะไรรถ ไม่ด่างเลยเรื่องอะไร
หมากป่านะครับ นี่ครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ป่านะครับ นี่ครับต้นใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนี่ ยอดก็กำลังอ่อนเลยนะครับ พวก พวกลิงพวกข้างกินนะครับ พักเหนื่อยกันอีกแล้วนะครับพักเหนื่อยกัน ไม่มีนะครับต้นใหญ่ๆว่าจะถ่ายให้ดูต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นใหญ่มันมีนะครับอ๋อโน่นครับ โน่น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  นี่ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เห็นรอยต้นเขาหักไปแล้วครับ นี่ครับ ต้นเขาใหญ่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยใบไม้นี่นะครับแต่มันแรงนะครับมันดูเฉาๆไปหน่อยนึง ชิงดอกเดียวหรือ ภาษาสมุนไพรไม่รู้ก็เรียกอะไรนะครับบ้านผมเรียกภาษาพื้นบ้านก็ชิงดอกเดียวครับ จะเป็นใบ รูป ใบ หนาหน่อยนะครับ ใบเรียวยาวและหนา ต้นใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์มีขนาดใหญ่ กว่ามือห้าก็มีนะครับ ต้นไหนนี้มัน ใบมันลายลายยังไงไม่รู้นะครับ เป็นอย่างนี้เกือบทุกต้นเลยนะครับ คล้ายๆลายหินอ่อนนะครับนี่ขนาดต้นเล็กก็มันยังลายนะครับ ลายหินอ่อนอะไรนะไม่รู้ต้นอะไรนะครับไม่รู้จัก ไม่รู้จักนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อย ขึ้นมา ไกลพอสมควรแล้ว ยังขึ้นไปไม่ถึง บนสันทางเลยนะครับ ยัง หมดมาแล้วสองลูกนะครับแต่ว่า เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว ถ่ายดูนะครับตอนตีผึ้งก็มาขึ้นมาแล้วนะครับทางนี้ได้ไปตีอยู่ด้านบนนู่น แถวนี้ไม่เจอนะครับ เพราะว่า ผึ้งในป่านี่มันจะลงเป็นพื้นที่พื้นที่นะครับ
คุยเจ้าเนี่ย